เข้าสู่ตอนที่ สี่ นะครับ เป็นตอนสุดท้ายของบทเรียนนี้นะครับ โดยในตัวอย่างนี้ผมจะลองทำเวิร์กช็อปเกมง่ายๆขึ้นมาสักเกมหนึ่งนะครับ โดยในตัวอย่างหน้าจอไฟล์ตัวนี้นะครับ เมื่อผมเปิด Library ตัวนี้จะเป็นตัวอย่าง resource ที่ผมเตรียมไว้นะครับ มีฉาก background นะครับ มีลูกแอปเปิลมีตะกร้านะครับ เดี๋ยวเราจะทำเกมที่ใช้คีย์บอร์ดควบคุมตะกร้าเพื่อรับลูกแอปเปิลนะฮะ มีข้อความ game over นะครับ มี panel โชว์สกอร์เวลาตามนี้นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันนะครับ ผมเริ่มต้นในการ new file class main ขึ้นมานะครับ ผมจะทำการเซฟไว้ที่เดียวกันกับไฟล์ workshop dot fla ของผมตัวนี้นะครับ ซึ่ง class main ตัวนี้ผมจะทำการ extend sprite นะครับ จากตอนที่ผ่านมานะครับ เราจะรู้จัก sprite แล้วนะครับ เนื่องจากว่าในตัว class main ตัวนี้ผมไม่จำเป็นต้องใช้คุณสมบัติของ move hip ก็คือการเล่นหลาย ๆ เฟรมนะฮะ ผมใช้แค่ sprite ก็เพียงพอแล้ว ผมก็เลยทำการ extend แค่ sprite ก็พอ ซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถทำให้ตัวเกมของผมกินทรัพยากรเครื่องน้อยลงอีกนะครับ กลับมาที่ workshop dot fla นะครับ เกมเราจะรันทดสอบไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มาที่ property แล้วระบุ class main ลงไปที่ตรง property ตรงนี้นะครับอ่ะนะครับ เริ่มต้นเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นโดยการเอา background มาโชว์ก่อน background ของผมนะครับ เป็นไฟล์รูปภาพที่ผม import เข้ามาไว้ใน library ตัวนี้นะครับ ผมจะทำการคลิกขวาแล้วเลือก property นะครับ วัตถุทุกอย่างนะครับที่อยู่ใน library เวลาที่เราใช้งานมัน เราต้องไปทำการตั้งชื่อคลาสให้มันเสมอนะครับ มาที่แท็บ Action Script ก็จะมี export for Action Script ให้เลือกตรงนี้นะครับ ผมตั้งชื่อว่า b data bg นะครับ ย่อมาจากคำว่า bitmap data ก็คือ base class ที่เขา extend มานั่นเองนะครับ bitmap data คือคลาสของข้อมูลรูปภาพนะครับ จากนั้นผมจะมาสร้างตัวแปรนะครับ ชื่อว่า bg ให้ชนิดของตัวแปร bg เป็น bitmap นะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า bitmap มันคืออะไรเมื่อเปรียบเทียบกับ bitmap data ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ bitmap data เป็นแค่ข้อมูลของรูปภาพที่เป็นข้อมูลสีเท่านั้นเองนะครับ ส่วน bitmap คือคลาสที่สามารถจะเอาภาพ bitmap data นั้นมาใส่ในตัวมันแล้วเอามาแสดงผลบนหน้าจอได้นะครับ ดังนั้นตัวนี้นะครับ ผมจะสร้างตัวแปรตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อ bdata ให้มีชนิดข้อมูลเป็น bitmap data นะครับเท่ากับ new b data bg ที่ผมสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับซึ่งข้างในนี้ก็จะต้องมีการใส่ค่าตัวเลขลงไปด้วยนะครับถามว่าทำไมต้องใส่ค่าตัวเลขสองตัวนี้ลงไปจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราสร้างคลาส bitmap data มาตรงๆนะครับก็คือข้อมูลรูปภาพตรงๆด้วยด้วยคลาสของ Flash เลยจะต้องกรอกค่าสองตัวนี้คือความกว้างและความสูงของภาพนั่นเองแต่ในกรณีนี้ภาพที่เราเอาเข้ามามีความกว้างความสูงอยู่แล้วจะกรอกเลขอะไรลงไปก็ไม่มีผลแต่ต้องกรอกนะครับ จากนั้นผมเอาตัวแปร bg มาเท่ากับ new bitmap นะครับซึ่งในคลาส bitmap ตัวนี้เราจะเห็นว่าจาก tooltip เราต้องใส่ตัว bitmap data ก็คือตัวภาพเข้าไปให้มันนั่นเองนะครับก็คือตัวแปร bdata ของผม นะฮะ จากนั้น ผมก็จะสั่งให้ background ตัวนี้ออกมาโชว์บนหน้าจอโดยสั่ง add child มันลงไปนะครับที่ผมจะลองรันทดสอบดูเราจะเห็นว่าในหน้าจอเราก็จะมีฉากหลังขึ้นมาโผล่แล้วนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะเอาตัว panel ตัวนี้ขึ้นมาโชว์นะครับตัวนี้คือตัวโชว์เวลาแล้วก็คะแนน ขั้นต้นผมต้องทำการตั้งชื่อ linkage ให้มันก่อนนะครับก็มาที่ property เหมือนเดิม ผมจะทำการตั้งชื่อแค่ เอ็ม ซี panel นะฮะ จากนั้นผมก็ไปทำการสร้างตัวแปร ที่ชื่อว่า panel ขึ้นมานะครับให้ type เป็น เอ็ม ซี panel นะครับ ผมเอาตัวแปร panel มาเท่ากับ new เอ็ม ซี panel แบบนี้ครับจากนั้นผมสั่ง add child panel ลงไปในหน้าจอนะครับเราจะเห็นว่าเมื่อทดสอบรันโปรแกรมขึ้นมาก็จะมีเวลาและสกอร์โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ สำหรับการสั่งโค้ดเพื่อเรียงไปบนหน้าจอนะครับมันจะมีลักษณะเป็นค่าความลึก วัตถุตัวไหนที่เราสั่ง add child ลงไปก่อนจะหยุดลงไปอยู่ในลำดับแรกนะครับ add child ลำดับถัดมาจะอยู่ซ้อนลงไปอีกทีหนึ่งแล้วเวลาที่เรามองจากตัวหน้าจอโปรแกรมแฟลชจะเหมือนกับเรามองจากข้างบนลงมาอีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นถ้ากรณีอย่างโค้ดตัวนี้ถ้าเกิดผมสลับตำแหน่งเอา panel add child ไปก่อน แบบนี้นะครับแล้วเอา บี จี background ไปไว้ทีหลังนะครับ background จะอยู่ทับตัว panel ทำให้เรามองไม่เห็นตัว panel หลายๆคนอาจจะตกใจคิดว่าสั่งออกมาแล้วไม่มีนะครับตรงนี้ต้องระวังให้ดีในการเขียนโค้ด ลำดับของการวางโค้ดก็สำคัญเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะดึงเอาตัว เอ็ม ซี Basket ตัวตะกร้าที่เอาไว้รับ Apple นะครับออกมา ก็ต้องทำการตั้งชื่อคลาสอีกเหมือนกัน ผมให้ชื่อคลาสว่า เอ็ม ซี Basket นะครับ จากนั้นผมก็มาสร้างตัวแปร ที่ชื่อว่า basket type เป็น เอ็ม ซี basket นะฮะ แล้วก็เรียกใช้งาน ครับทำ new new เอ็ม ซี basket ออกมา ทีนี้ตัว เอ็ม ซี basket ผมอยากจะย้ายพิกัด x y ของมันให้ไปอยู่ข้างล่างจอนะครับ ผมก็จะอ้างอิงถึง property x และ y ของ เอ็ม ซี basket ตัว x ผมอยากให้อยู่กลางจอ ผมจะใช้ stage dot stage width หารสองนะครับ และพิกัด y ผมจะใช้ stage dot stage height คือความสูงของหน้าจอนั่นเองนะครับ ลบด้วยความสูงของตัวตะกร้าก็คือ basket dot height นะครับ พวกนี้คือ property ทั้งหมดนะครับที่เราควรจะเรียนรู้และรู้จักมันนะฮะ จากนั้นผมสั่ง this add child basket เข้าไปนะครับ ผมจะลองทดสอบให้ดู เราจะเห็นว่าในหน้าจอผมตอนนี้ก็จะมีทั้งตัวโชว์เวลาคะแนน แล้วก็ตัวตะกร้าที่เอาไว้รับผลไม้ได้แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะมาเขียนควบคุมตะกร้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเขียนโค้ดเพื่อดึงผลไม้ตัว Apple ออกมาให้ได้ก่อนนะครับ ผมก็ต้องกลับมาที่ library เช่นเดิมนะครับ มาที่ตัว Apple นะฮะ คลิกขวา เลือก property ผมตั้งชื่อคลาส Apple ว่า เอ็ม ซี Apple นะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วกดโอเคไปในการสร้าง Apple ขึ้นมา เกมตะกร้าของเราเราจะ control ด้วยคีย์บอร์ดนะครับ ส่วนตัว Apple เนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมาเรื่อยๆ โดยการที่เราตั้งเวลาขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้าง Apple ขึ้นมาตลอดเวลา ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้การใช้งานคลาสในการตั้งเวลาหรือ class timer นั่นเองนะครับ ผมจะไปสร้างตัวแปรขึ้นมา ชื่อว่า time apple นะครับ ชนิดของ time apple คือ class timer นะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จก็จะมีการ import class timer ขึ้นให้เราตามนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมสั่ง time apple เท่ากับ new timer นะครับ ใน tooltip เราจะเห็นว่า class timer ต้องการ สอง ค่าก็คือ delay และ repeat count นะครับ delay ก็คือการหน่วงเวลาให้ทำทุกๆเวลาเท่าไหร่ โดยค่าที่ป้อนลงไปตรงนี้จะหน่วยเป็น millisecond หรือเสี้ยววินาทีนั่นเอง ถ้าต้องการให้หนึ่งวินาทีทำหนึ่งครั้งก็ต้องใส่เลขพันลงไปนะครับ ตอนนี้ผมใส่ สองร้อย ก็คือในส่วนของเสี้ยววินาทีนะฮะ ส่วนค่า repeat count ค่ามาตรฐานของเขาคือเท่ากับศูนย์ ศูนย์ก็คือทำไปเรื่อยๆนะครับ repeat count ก็คืออยากให้ทำห้าครั้ง สิบ ครั้งเราสามารถกำหนดได้นะฮะ ตอนนี้ผมจะไม่ใส่ จากนั้นผมทำการ add event นะครับ เลือกใช้ timer event นะครับ หมายความว่าเมื่อครบเวลา สองร้อย millisec ตัว class timer จะไปเรียกใช้งานฟังก์ชัน add apple ให้เราทีหนึ่งนะครับ จากนั้นเราต้องสั่ง start ด้วยนะครับ class timer ถึงจะเริ่มทำงานได้ จากนั้นผมมาสร้างฟังก์ชันนะครับ ผมให้เป็น private เพราะว่าใช้แค่ภายในคลาสนี้เท่านั้น ตามมาตัวแปรที่เราจะใช้งานตรงนี้นะครับ e ผมใช้ตัว e นะครับ แล้วก็ type ก็คือ timer event type เดียวกันกับตอน add event นะฮะ ตอนนี้นะครับ เมื่อโปรแกรมเริ่มทำงาน ครบเวลา สองร้อย millisec จะถูกเรียกใช้งานฟังก์ชัน add apple นะครับ สิ่งที่ผมจะทำคือ ผมจะดึงเอา apple ออกมาครับผมสร้างตัวแปร apple มาเพื่อเอามารับ new mc apple ขึ้นมานะครับ จากนั้นผมจะย้ายพิกัด x โดยพิกัด x ตัวนี้นะครับ ผมอยากจะให้มันอยู่โผล่จากด้านบน โดยสุ่มตำแหน่ง x นะครับ ผมจะใช้คำสั่ง math dot random คูณด้วยความกว้างของหน้าจอนะครับ คือ ห้าร้อยห้าสิบ หรือ stage dot stage width ส่วนพิกัด y นะครับ ผมอยากให้มันเห็นนิดนึงก่อนว่ามันโผล่ขึ้นมาจริงหรือเปล่านะครับ ผมลองให้มันโผล่สักเลขสิบนะครับ เป็นพิกัดที่สิบแล้วผมสั่ง this จุด add child ตัว Apple ลงไปนะครับ จากนั้นผมจะลองทดสอบโค้ดตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับ ถ้าดูในหน้าจอจะเห็นข้างบนตัวนี้นะครับ ว่า Apple จะค่อยโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆทุกๆสอง สองร้อย millisecond นะครับ ทีนี้เดี๋ยวตอนเราทำงานจริงๆนะครับ ผมจะเปลี่ยนเลขสิบตัวนี้นะครับ ให้กลายเป็นสักลบสิบก็คือให้อยู่เหนือหน้าจอขึ้นไปนะครับนะเราจะเห็นขอบเล็กๆนิดหน่อยนะครับ จากนั้นในการสั่งให้ Apple ร่วงลงมานะครับ การสั่งให้ Apple ร่วงลงมาเนี่ย ผมจะไปสร้างคลาสขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ คลาสสำหรับ Apple โดยเฉพาะ ชื่อว่า เอ็ม ซี Apple นะครับ ผมเซฟไว้ที่เดียวกันนะครับ กับไฟล์ main ตัวนี้ ซึ่งคลาส เอ็ม ซี Apple ตัวนี้จะถูกลิงก์เข้าไปกับ เอ็ม ซี Apple ตัวนี้ที่อยู่ใน library ทันทีนะครับ ถ้าชื่อ linkage ตรงกัน สังเกตว่าเมื่อผมกดเข้ามาใน property อีกครั้งหนึ่ง เราจะเห็นว่าตรง base class ตัวนี้เขาจะไม่ใส่แล้ว เพราะเราไปกำหนดที่ไฟล์คลาสตัวนั้นจริงๆมากกว่านะครับ กดโอเคไปนะฮะ ทีนี้นะครับ ผมจะให้ Apple ตัวนี้นะครับ extend sprite เพราะว่าเราไม่ได้ใช้หลายเฟรมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น movie clip ก็ได้ เมื่อ Apple ถูกสร้างขึ้นมานะครับ ผมจะ add event enter frame ที่ตัวมันทันทีนะครับ แล้วสร้างฟังก์ชันชื่อว่า loop ครับ ฟังก์ชัน loop จะสั่งตัวมันเองให้ร่วงลงมานะครับคำว่าร่วงลงมาก็คือค่อยๆเคลื่อนที่ในแนวแกน y นะครับ ด้วยระยะทีละห้าพิกเซลหรือสิบพิกเซลแล้วแต่นะครับ ผมสั่ง this this คือตัวมันเองนะครับ this จุด y เลื่อนลงคือบวกนะครับ บวกเท่ากับสิบ และผมก็จะมีตรวจสอบอีกนิดนึง เพราะว่า Apple ถูกสร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เวลาที่ Apple หลุดพ้นขอบจอไป เรามองไม่เห็นแล้ว แต่จริงๆแล้วตัววัตถุยังอยู่นะครับ ซึ่งวัตถุตัวไหนที่ไม่ใช้งานเราควรจะลบมันทิ้งออกจากหน้าจอไปซะนะครับ ดังนั้นผมจะตรวจสอบว่าถ้าพิกัด y ของตัว Apple ตัวนี้มากกว่า ความสูงของหน้าจอ นะครับ ผมจะสั่งให้ลบตัวมันทิ้ง ทั้งนี้ในการลบตัวมันเองทิ้งนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องลบ event ทิ้งด้วย ไม่อย่างนั้น event จะยังค้างอยู่ในระบบตลอดไป อาจจะเคยเจอหลาย ๆ โปรแกรมที่สร้างจากแฟลชที่เมื่อเรารันไปเรื่อย ๆ เนี่ย โปรแกรมมันจะเริ่มหน่วงและช้าลงไปเรื่อย ๆ นะครับ เกิด สอง อย่างคือเราเคลียร์ resource ไม่ครบ remove event ไม่หมดนะครับ วิธีการ remove event ก็ไม่ยากนะครับ ผมก็ copy code add event ตัวนี้มา เปลี่ยนคำว่า add เป็นคำว่า remove เท่านั้นเอง นะฮะ event ก็จะถูก remove ทิ้ง การลบตัวมันเองนะครับ มันจะมีคำสั่ง remove movie clip นะครับ คู่กับ add add child นะครับ ก็คือ remove child นั่นเอง นะครับ วิธีการ remove เราต้องอ้างอิงถึงตัว container คือตัวที่เก็บมัน นะครับ และลบตัวมันทิ้งนะฮะ ในกรณีเมื่อเราจะลบตัวมันเอง เราจะเรียก parent นะครับ parent หมายถึงตัวที่เก็บมันอยู่ นะครับ ก็คือ class main นั่นเอง จุด remove child this นะครับ ก็คือลบตัวมันเองทิ้งนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบดูว่าถ้าเกิดว่ามันสุดขอบจอแล้ว มันจะลบตัวมันเองทิ้งจริงหรือเปล่านะฮะ กรณีนี้ผมอาจจะยังใช้ stage stage height ไม่ได้ เพราะว่า มันต้องพ้นขอบจอไป ผมจะไม่เห็น ผมอาจจะกำหนดค่าเป็นสัก สามร้อย ดูก่อนนะครับ แล้วผมจะลองทดสอบดู เราจะเห็นว่า Apple จะถูกสร้างและร่วงออกมาเรื่อยๆ เมื่อถึงพิกัดที่ สามร้อย นะครับ ในทางในหน้าจอตัวนี้ Apple จะหายไป นั่นคือมันทำการ remove ตัวมันเองทิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็สามารถเปลี่ยนตัวนี้กลับมาใช้ stage stage height ได้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้น step ต่อไปนะครับ ผมจะเริ่มทำการควบคุมนะครับตัว เอ็ม ซี Basket ของผมนะให้เคลื่อนที่ตามคีย์บอร์ดของผมให้ได้นะครับ ผมจะเริ่ม add event เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ การทำงานกับคีย์บอร์ดเราจะต้อง add event ที่ state นะฮะ ตามตัวอย่างนี้นะครับ ก็จะมีตัวอย่างคีย์บอร์ด event ให้ใช้งานนะครับ ก็สร้างฟังก์ชันชื่อว่า on down นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ key up คู่กับฟังก์ชัน on up นะครับ เป็นการตรวจสอบการกดและปล่อยคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ key down และ key up ผมก็ต้องมาสร้างฟังก์ชันนะครับ on down ขึ้นมา แล้วก็สร้างตัวแปร e แล้วค่า input เข้ามาเหมือนเดิม โดยให้ type เป็น keyboard event นะครับ ทั้ง on down แล้วก็ on up เช่นกัน นะฮะ <coughs> ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเริ่มเขียนโค้ดกันดูนะครับ ในตัวอย่าง on down on down คือการจับการกดคีย์บอร์ดลงไปนะครับ ถ้าผมลองเขียนง่ายๆว่าถ้ามีการ on down ขึ้นแล้วผมจะย้าย basket จุด x ให้บวกเท่ากับ สิบ ให้เคลื่อนที่ สิบ พิกเซล หมายความว่าถ้าผมกดค้างไว้ basket จะเลื่อน สิบ พิกเซลไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ถ้าลองสังเกตนะครับตัวตะกร้า เดี๋ยวผมกดลงไป มันจะขยับนิดนึงและหยุดแป๊บหนึ่งก่อนที่จะเคลื่อนต่ออีกครั้งหนึ่งดูนะฮะ ผมลองดูอีกทีหนึ่ง การที่กดแล้วตะกร้าเลื่อนแล้วหยุดพักหนึ่งแล้วค่อยเลื่อนต่อ ในรูปแบบการเลื่อนแบบนี้มันจะดูไม่ smooth เท่าไหร่นะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยเจอปัญหานี้ใน ActionScript สอง หรือ หนึ่ง มาก่อนนะครับ และไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ซึ่งตัวนี้ปัญหาตัวนี้มันไม่ได้เกิดที่ Flash มันเกิดที่ โอ เอส ไม่ว่าคุณจะใช้ Mac หรือใช้ Windows ก็จะเป็นเหมือนกัน ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างบนหน้าจอตัวนี้ ถ้าผมพิมพ์ตัวอักษร ผมกดค้าง ผมกดค้าง ตัวอักษรตัวใดก็ได้ตัวหนึ่ง ปกติก็คือการพิมพ์ตัวนั้นรัวๆนะฮะ แต่สังเกตว่ามันจะพิมพ์ตัวนั้นตัวเดียวทีเดียวก่อน ก่อนที่จะรัว มันจะหยุดแป๊บหนึ่งแล้วรัวนะฮะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าผมกดตัว S ไป มันจะพิมพ์ตัว S ปุ๊บแล้วหยุดนิ่งแป๊บหนึ่งก่อนที่มันจะพิมพ์รัวให้ นั่นเป็นเพราะว่า โอ เอส เป็นตัว detect การกดคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ ไม่ได้เป็นปัญหาที่ Flash หรือภาษาอื่นๆนะฮะทำไมเขาถึง detect แบบนี้ เป็นเพราะว่าบางคนกดปุ่มคีย์บอร์ดในการพิมพ์ความเร็วในการกดไม่เท่ากัน ถ้าคนสูงอายุอาจจะกดแช่นานหน่อย ดังนั้น โอ เอส จะเป็นตัวเช็คว่าเขามี gap เวลา ถ้าคุณกดค้างปุ๊บแล้วนานเกิน gap เวลาของเขาถือว่าคุณกดค้าง มันจะรัวให้ มันก็เลยส่งผลให้ตัวตะกร้าของผมขยับนิดเดียวแป๊บหนึ่งจนพ้นช่วงเวลา gap ของ โอ เอส แล้วถึงจะเลื่อนยาวนะฮะ ทั้งนี้การทำงานแบบนี้คงไม่มีใครชอบนะฮะ เราก็จะต้องมีการประยุกต์ในการเขียนโค้ดเพิ่มเติมนะครับ ผมจะสร้างตัวแปรขึ้นมานะฮะ ชื่อ isLeft type เป็น boolean นะครับ boolean คือจริงหรือเท็จนั่นเอง คู่กับ isRight นะครับ isRight กับ isLeft เป็นตัวบอกผมว่ามีการกดซ้ายหรือขวาหรือเปล่านั่นเองนะครับ